นี่ก็เป็นในห้องนะครับ ที่ผู้ชมยืนรอนะครับ ใกล้กับจุดทางเข้าประตูในโรงละครนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาหาที่นั่งนะครับ ที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เวที ตอนนี้ที่นั่งว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวคนกำลังเข้ามา
ตอนนี้นะครับเราเจอที่นั่งเราก็ทำการนั่งนะครับ จองที่เป็นที่เรียบร้อย
เบิ่งพี่น้อง คนเต็มแล้ว มาเบิ่งตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ก็ช่วงเดินกลับบ้านเสร็จคอนเสิร์ตแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็จิเล่าอีหยังให้ฟัง ว่าโรงละครแห่งนี้เป็นโรงละครศิลปะ เป็นแดนซ์ แต่ว่าแดนซ์แบบศิลปะ ขอให้ทุกคนคิดว่าไปโรงละครแห่งนี้ก็คือไปดูศิลปะการแสดงของเขาว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ